สบายดีทุกคนสบายดียามเช้ามืดๆเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังแต่งตัวไป ทำงาน กินข้าวเช้านำกันพี่น้องตอนนี้จะโมงเลย กินข้าวเช้า5 โมงพี่น้อง
5 โมง
เพื่อ ไปเฮ็ดเวียกมันก็ย่อยประมาณ9 โมง 10 โมงก็หิวอีกพี่น้อง <laughs> คันบ่กินตอนนี้ก็สิบ่ทันหมู่ <laughs> เราต้องกินแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้า ลุกแต่ตี 4พี่น้อง มา วันนี้ได้เนียนมะเขือ แล้วก็ ทอดหมูแห้ง ไต่โคมกินข้าว กินข้าวแล้วก็สิออกเดินทางไป มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องลมพร้อม ถามยายเมื่อวานเนี่ยอยู่บ้านลมแห้งจน นั่งท่าอยู่เปิ้ง มาตื่นเช้ามาผัด อยู่พี่หนาว ลมมันมีพี่อะไร ไปแล้วทุกคน อาจจะมืดๆนะจักหน่อย เดี๋ยวย่างกับปลาของพี่เอา อย่างเกลือแซ่บๆ
โอ้ยใส่น้ำพอแห้งเลย
ไปเป็นพอกันพี่น้องขอกินข้าวก่อน
ไปพี่น้องออกเดินทางบัดนี้ <laughs> ไป ไต่โคมไปเลยพี่น้องปีนี้บ่คือปีกาย <laughs> ยังมืดอยู่เลยแต่พากันออกไปพี่น้องเพราะว่า เพื่อซื้อของเพื่อเอาน้ำ เพื่อหาน้ำแข็งก็สวยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเสียงรถดังพี่น้องจ้า
มาแล้วทั่วโลก เที่ยวโลกแน่
เฮ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวหนาวเย็นเย็น
ไปบ่ ไปบ่
ອ້ອຍພັດອ້ອຍສູງ ພັດລົມບາດນີ້ ໂອ້ ສ່ຳຊິຄັກ. ຕາເວັນຂຶ້ນແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດໝ່ອງຕັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເພິກນ້ອຍໜຶ່ງເຕັມ ພຸງດຽວ
ເພິກນ້ອຍ ມີແຕ່ໝາ ນີ້ເບິດ ເບິດເລີຍ.
ເບິດຫຍັງມັນບໍ່ເຕັມພວງ ຍັງວ່າລາວຄືຈອດຕັນທາງ ແລ້ວສວນນີ້.
ລົດຄັນສຸດທ້າຍ. ຄາວດຽວໜຶ່ງດອກ ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນ ຍັງໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງຫັ້ນນະ ຊິເຕັມແຫຼະ. ໄວກໍໄວແທ້ໆເນາະ ຄືຈັ່ງວ່າ ລົດຄັນໃດມາກໍເຕັມ ລົດຄັນມາກໍເຕັມ. ກະເຈົ້າຂຶ້ນອ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ກະຊິແລ້ວລະສວນນີ້. ອ້ອຍລົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກະສາງແລ້ວ ຫາກະສາງແລ້ວ ມັນຢານີ້ ອ້ອຍກະອ້ອຍລົ້ມ ບໍ່ເຍອະຢູ່ໃນ. ເອີຍ ເມື່ອຍ. ລົມ ລົມ ນັ່ງຄັກແທ້. <laughs> ລົງສວນໃດກະແປນ ລົງສວນໃດກະແປນ ໂອ້ ຄັກຂະໜາດເລີຍ. ໃກ້ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິຈອດກັນເບິດແລ້ວ. ມາລຸ້ນກັນ ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄດ້ຈັກກອງ ເຮົາຊິໄດ້ພັກເມືອຈັກໂມງພີ່ນ້ອງຈ້າ. ມັນບໍ່ບາດບໍ່ເນາະ ມັນຄືບໍ່ບາດມືລາວ.
ไปพี่น้องไปตัดก่อน เรียบร้อยพี่น้องจ๋า ป้า จักไร่ 8 ไร่บ่ ความกว้าง ตุ๊ ยาวเหยียดเลย ต้องแบบนี้ กำลังมุมมัมมุมมัมกันเลยพี่น้อง โอ้ คักขนาดเลย สุกคือสุกมวยเลย <laughs> ปวดเฮา เฮาเมื่อยเลย เฮาพักผ่อน <laughs> ปาโถ ปาโถ นกจึงแตกโคบๆ <laughs> ใส่บุบบับบุบบับ ฮอดแคมป์แล้วพี่น้องจ๋า วันนี้ได้เลิกแต่เว็นจ้า เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิไปทางไกลพี่น้อง มาอันเลิกก็พอดีกระเทิม ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมง 3 โมงหน่อยๆ พี่น้อง อันนี้จะเป็นรถคีบอ้อยพี่น้องจ้า รถคีบอ้อยเถ้าแก่อันนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่พี่น้อง เพิ่นจะมีสองคัน คักไปพี่น้อง อันจะเป็นรถยุ้มอ้อย ย้ายอันอ้อยออกมาหม่องมันล่มอันนี้ โอ้ คักไป ตัวน้อยก็สองเล่ม ตัวใหญ่น่ะหลายเล่มพี่น้อง รถแม่งอด <laughs> อันนี้รถยุ้มอ้อยพี่น้อง คีบอ้อย โอ้ คักเว้ย เต็มแคมป์เลย โอ้ คักเว้ย ซื้อมาคีบอยู่บ้านเฮาเด้เนาะพี่น้อง <laughs> ซื้อมาให้ตะวันขับเล่น <laughs> คักเว้ย วันนี้ได้เลิกแต่เว็น อาบน้ำแต่เว็น นอนพักผ่อน บ่เมื่อยปานใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฉลี่ยแล้วก็มื้อนี้ได้เท่าใดวะ ได้ 135 กอง ได้ผู้ ถือผู้ละจักกอง 50 60 70 กอง 60 ปลายกองนี่แหละ บ่ฮอดเจ็ด สองคนพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็อากาศหนาวเด้อพี่น้อง เห็นแดดตอนนี้ก็ว่าหนาวอยู่เด้อพี่น้องจ้า อากาศแบบเย็นๆ ลม ลม อาบน้ำก็เพื่อสิอาบได้พี่น้องเอ้ย หนาว โอ้ย ปีนี้มะขามแปเฮานี่นานเป็นเด้อพี่น้อง นานสุก แต่เก่าปีกายนี่มานะ ส่ำนี้นะได้กิน เลิกงานมาก็ต่อยกินแล้ว โอ้ย แซ่บ นี่ฮะก็เป็นดอกน้อยๆ โอ้ ปีนี้นะเป็นຊ້າ ໝາກມ່ວງກໍເປັນຊ້າ ปีกายนี่มาได้กินแล้ว ปีนี้ยังบ่ได้กินพี่น้อง สิฮอดยามไปต่อบัตรเด้ ยังบ่ได้กินอยู่ บาดเมือພຸ້ນแหละสิได้ สิกันใหญ่อันนี้นะ หากเป็นดอก <laughs> รถประจำทางของเรา รถอีตุ๊กตุ๊ก <laughs> ดังขับที่